คุณคงไม่รู้จัก Pattita ตัวเอกจากมังงะที่ดังที่สุดใน MCPA Team และในวันนี้ครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับ สิบ เรื่องจริงของ Pattita ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ดีไซน์แรกของ Pattita Pattita มีดีไซน์แรกมาจากการ์ตูนโดราเอมอน ก่อนที่ในปี สองพันสิบหก จะถูกเปลี่ยนมาเป็นลายเส้นแบบอนิเมะอย่างเรื่องโคนัน อันดับที่ เก้า ลายเส้นแรกของ Pattita Pattita มีลายเส้นเป็นของตัวเองครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด อันดับที่ แปด ช่วงแรกของมังงะ Pattita มังงะของ Pattita ในช่วงแรกๆ จะเป็นแนวกลั่นแกล้งก่อนที่จะเปลี่ยนมาทำเป็นแนวเนื้อเรื่อง อันดับที่ เจ็ด Pattita เคยไปโผล่ในมังงะเรื่องไหนบ้าง มังงะที่ Pattita เคยไปโผล่เรื่องที่หนึ่ง พอเพียงไรเตอร์ เรื่องที่สอง มังงะของ Pattita อันดับที่ หก ที่มาของนามสกุล Pattita เอมเมอร์ Pattita ได้แรงบันดาลใจในการตั้งนามสกุลมาจากคำว่า Emerald หรือมรกต อันดับที่ ห้า คดีของ Pattita คดีที่หนึ่งของ Pattita ก็คือ ซื้ออิชิตันแล้วไม่จ่ายตังค์ สอง กินหมูกระทะและไม่แบ่งครู สาม หลับตั้งแต่คาบแรกยันคาบสุดท้าย สี่ ขับรถขึ้นอาคารเรียน อันดับที่สี่ น้องชายของ Pattita น้องชายของ Pattita มีชื่อว่าพิกาจิ เคยโผล่มาครั้งแรกในมังงะ Pattita เล่มที่หนึ่ง อันดับที่สาม Pattita เคยแข่ง e-sport Pattita เคยแข่ง e-sport แถมยังได้ที่หนึ่งมาแล้ว แต่ก็ถูกขโมยรางวัลไป น่าสงสารจริงๆ อันดับที่สอง บ้านเกิดของ Pattita Pattita ในเวอร์ชันแรกอาศัยอยู่ที่เมืองภูเก็ต ก่อนที่จะมาอาศัยอยู่ที่เมืองคิวซิตี้ อันดับที่หนึ่ง วันเกิดของ Pattita Pattita เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน ปีไม่บอก